ดอกไม้พี่น้อง สีขาว ชื่ออะไรดอกหนิงก็จำชื่อไม่ได้
ทิวลิป วับ
ท้องฟ้าปลอดโปร่ง
เฮ้ยแม่ เจ้าของ
ข้างทาง
เจ้าของมาเลยนะ
ถ่ายอยู่ข้างบ้านครับพี่น้องจ๋า
ข้างบ้านตัวเองปะ
ทางผ่านเดินไปหาอัน ปั่นจักรยานไปหา กระเทียมป่าจ้ะก็เลยเห็นดอกไม้งามก็เลยฝากทุกค
แม่ไม่เจอ
น ดูดอกไม้
อ้าวคอนโด อยากมีเป็น สักนิด ทำไมขาหนูสั่น
ดูเครื่องตัดหญ้า
จะใกล้ครับกระ
โรเบิร์ตโรเบิร์ต อันนี้ต้นไม้สีเหลืองพี่น้อง แต่ก็เป็นใบหรือเป็นดอกเนาะ นี่ หน้าหนาวก็เหลือแต่กิ่งเนี่ยจ้ะ พอเริ่มอากาศร้อนมันก็จะออกมาสงสัยจะเป็นดอกแหละ เสียงการ้อง ปั่นจักรยานชมวิวกันนะจ๊ะ
แม่ ไม่ได้ถึงเพียงนะ
อืม
ที่แม่ถึงจะแม่ก็ไปที่เรามาเรามาเขียนไว้หน้าหนาวเนาะ
เก็บลูกอ่ะ
ใช่ใช่ที่เรามาเก็บ
อันนี้ก็เป็นทางลัดไปห้างจ้ะเดินลัดไปได้ เดินลัดไป ป่าตรงเนี้ยมันจะมีกวางด้วย วันนี้ไม่เห็นนะ โอ้นี่ไงกวางนั่นน่ะน่ะ นั่นเห็นไหม โอ้จอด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 เห็นไหมนั่นพี่น้อง
เฮ้ยสามตัว
นั่นกวางเออ พูดปั๊บเห็นเลยนั่นก็กำลังยืนนิ่งอยู่เห็นไหมพี่น้องนี่นี่ นี่นี่ดูมือหนิงนั่นนะ อ่า
เมื่อกี้นั่นเคยเฮ้ยเดี๋ยวนี่
กวาง อีกตัวหนึ่งอ่ะต้นไม้บัง
ใช่เดี๋ยวมันหนี
นั่นอีกตัวหนึ่งเหรอเนี่ยอ่ะตรงนั้น
เออตัวหนึ่ง
มาดูมุมนี่ถึงจะเห็นนี่เห็นไหม หนึ่งตัวสองตัวอีกตัวหนึ่งอยู่ฝั่งนู้น สามตัว เห็นบ่อยจากกวางเนาะช่วง มันก็มองหนิงได้นั่นน่ะ เห็นไหมเดินละนี่แกเดินเข้าไป มันจะย่านคน
แม่ไป มันไม่กลัวหรอก
ก็ถ่ายเฉยๆยังไม่ได้ทำอะไรนะ เห็นไหมพี่น้องมันเดินล่ะ
เดี๋ยว
ตูดขาวขาวเห็นไหมนี่
จะได้เจอของไก่
อืม กลัวคนไหมเนี่ยเอาเคยดูคนจะกลัวหรือว่ามันจะกลัวคนเนาะไปละนะ เอ๊สามตัวพี่น้อง <laughs> ยืนดูสเน็กเสยอะ เอาไปแล้ว วิ่งไปแล้วหนูพี่น้องไปละ นะไปตั้งรักนะ <laughs> กวางหน่อย